สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับว่า Tutaphafan อันมาค่ะ กาแฟของคนอาหรับเนาะค่ะเนาะบางคนมันก็ใส่นม กินค่ะ เพราะว่าอันมีน้ำตาลนะคะเนี่ยเอ้ยตุ๊กตาก็เป็นเบาหวาน แต่ก็มาเที่ยวก็เลย ลองชิมค่ะ นมน้ำตาลแล้วก็กาแฟของคนนั้น Saudi-Arabië เนาะค่ะเนาะมา เพื่อนๆก็สบายดีหมดเนาะค่ะเนาะอันตัวนี้ก็ยังอยู่ Taif อยู่ค่ะกำลังอาบน้ำอันแต่งเก็บของเนาะค่ะเนาะใส่อันกระเป๋า ก็น่าเอาลงไปแล้วก็น่าเช็คเอาท์ค่ะ แล้วก็น่าไปกันต่อมาค่ะนี่ค่ะ ก็เลยไป ไปย่างเมื่อเช้านี่ก็เลยพากันซื้ออัน ขนมมันขนมอาหรับเนี่ยค่ะมา มากินกับกาแฟ หลานน้อยพันอยากกินน้ำมันน้ำปั่นผลไม้แตงโมค่ะ เมื่อวานนี้กินไปสามแก้วมื้อนี้ตั้งแต่ลบเล้าตั้งแต่เช้าแล้วพากันย่างไปย่างตอนเช้า ร้านค้าอันเพิ่นเห็นนั่นเข้าไปเพิ่นถามว่าแม่ตัวอยู่กะเหลอเพิ่นถามถามมาม่าเด้เพิ่นเอ้ยเพิ่นย่างทางหลังเนาะค่ะเนาะก็เลยว่าแม่กำลังมาป่ะวะเพิ่นก็ปั่นนั่นเลยเด้อค่ะเพิ่นก็หัวเราะบัดนี้ขึ้นมาอีก นั่งจะน้อยก็เลยลงไปอีกเพิ่นบอกอยากกินอีกก็เลยพากันไปอีกก็น่ารักค่ะ อันนี้เอาขนมมัน ขนมอยู่เมืองตาลิบนะคะเนอะ Taif Taif นะขนมก็หวานอยู่เด้อค่ะ ถ้าคนชอบก็ไอ้นั้นอันเอ้ยแห้งโชว์เบิ่งเด้อค่ะเนอะเอ้ยบ่ได้กินนั่นอันนั้น เพราะว่ายาน้ำตาลขึ้น แค่นำกาแฟนี่ก็มีน้ำตาลอยู่แล้วก็ แต่ว่าโชว์เบิ่งค่ะ อันนี้ก็นั่งกินไปสักพักแล้วล่ะแต่นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะอะเขาเอิ้นขนมตัวก็บ่รู้เด้อค่ะเดี๋ยวนี้ไม่รู้ค่ะ มากินกาแฟนำกัน ข้างหลังนี่มันเป็น history เด้อค่ะ อยู่อันใจกลางเมืองอัน Taif นี่ แล้วก็ไปทางนี้ก็เป็นอันมัสยิดใหญ่ อันคำว่าเลี้ยวเบิ่งนี่มันภูเขาเนาะค่ะเนาะภูเขาล้อมหมดเลยค่ะนี่ไปหมดนี่ภูเขาหมด วิวงามงามค่ะคำผู้เหลืออันมาเที่ยว Saudi-Arabië ก็อย่าลืมมาเที่ยวเมือง Taif นะคะเด้อก็เป็นเมืองใหญ่เด้อค่ะ ก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะอยู่ ก็แต่ว่าต้องหาเนาะค่ะก็ใช้เวลาแล้วก็มานอนโรงแรมนำเซ็นเซ็นทรัลเนาะค่ะเนาะเซ็นเตอร์มันก็มีโรงแรมเยอะ แต่ว่าเอ้ยตุ๊กตานี่นอนอยู่โรงแรมอยู่ข้างมัสยิดใหญ่ค่ะ บรรยากาศตอนตีห้านี้เพิ่นสิอันสวดเนาะค่ะเนาะสวดอันพระอัลเลาะห์เพิ่นก็เฮ้อบรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ เพราะว่าเรามาเมืองอัน เมืองมุสลิมเนาะค่ะเนาะเพิ่นถือศาสนามุสลิม ก็คือบรรยากาศก็น่ารักค่ะคนมันก็น่ารัก friendly ทักทายค่ะ อันนี้เว้าที่ว่าความรู้สึกที่ว่าเอยสัมผัสมาเด้อค่ะเด้ออ่ะกินกาแฟก่อนเนาะค่ะเนาะ หอมนุ่มหวานค่ะ หวานหวานน้ำตาล หลานสาวน้อยหันยินอ่างน้ำหันชั่วโมงหนึ่งเพิ่นขอเวลาก่อนน่ะเช็คเอาท์หันแม่เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาลุยเพิ่นว่า <laughs> ตามสะดวกมาโอ้ชื่นใจอยู่ค่ะกินหลายก็บ่ได้นะคะน้ำตาลขึ้นสูงอยู่ค่ะเนาะแล้วก็ตามด้วยอันนี้ค่ะแต่เอ้ยบ่ได้กินนะคะนะลมพัดเย็นเย็นก็มีแฮงขนาดเลยอากาศดีเนาะ
มาก
อากาศดีบ่มีเหงื่อ
ไม่ได้ใช่เออร้อนไม่ไม่เป็นร้อนชื้นเหมือนประเทศเรา
อืม เออบ้านเรามันร้อนชื้นเนาะค่ะอยู่นี่หัน
อันนี้ร้อนแต่ว่าบ่มีเหงื่อ แต่ว่าก็บ่ได้ร้อนแบบว่าเหนียวตัวตึงๆ
อืมบ่บ่เป็นเสื้อผ้าก็บ่ได้เปียกติดเตอบ่เลยทั้งๆที่แดดหมดมื้อเด้อค่ะมานึกดูอีกทีสมพอเขาใส่เสื้อที่ว่าอันคลุมลงไปนะ
อย่า ใช่ค่ะ
มันลมพัดแล้วบางบางๆมันเลิศอืม
บางไปเลยอืม
คำว่าตัวเองสบายมันโปร่ง
เขา ออก ออกแบบมาอย่างดีแล้ว
อืมแม่นความเพิ่นบัดนี้ก็น่ะอันขับรถกลับเมืองอัลบาฮาแล้วก็มื้ออื่นก็น่ะไปเที่ยวกันต่อค่ะแต่ว่าน่ะไปก็เลยหั้นต้องเบิ่งว่าอันอ้ายคือเพิ่นมีโปรแกรมอยู่เห็นเพิ่นก็เล่าให้ฟังอยู่แล้วเอ้ยตุ๊กตายังถ่ายลงเด้อค่ะเด้อก็เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะเพราะต่างมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะต่างมาเที่ยวนำแล้วก็อันอันสิ่งสำคัญอันแรกก็คือมาอันไว้หลุมฝังศพเอยอันเอยผู้ใหญ่ลูกสาวเพิ่นกับหลานมานำเนาะค่ะเนาะก็สามคนสามสาวก็เป็นสิ่งที่ว่าทำเพราะว่าหลังอันมันเปิดวีซ่าว่างั้นเถอะปะแต่ก่อนก็ยังเข้าเข้าลำบากเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้มันเป็นเมืองเปิดเปิดแต่ว่าอันก็ยังบ่ได้เปิดหมดอะค่ะมันก็ยังอยู่ต้องใช้เวลาอยู่ไอ้ว่านี่แต่ว่าคนแม่หญิงนี่ก็บ่จำเป็นต้องใช้ผ้าโพกหัวแต่ว่าเฮาก็เอ้ยก็โพกค่ะเพราะว่าเฮามาเมืองเพิ่นไปมาข้างนอกมันจะสะดวกเฮาซินะคะถ้าน่ะบ่โพกก็คนมันก็เหลียวเบิ่งอยู่แล้วค่ะเพราะเพิ่นยังบ่ชินเนาะค่ะเนาะเว้นแต่ทางเมืองหลวงทางเจดดาทางริยาดอันเตอพุ่นอันนั้นมันเป็นเมืองใหญ่ก็มันก็คล้ายๆบ้านเฮากรุงเทพเนาะค่ะเนาะบ่มีเพิ่นมาสนใจเพิ่นว่างั้นเถอะว่าอันนี้อยู่แถว Taif นี่มันยังเป็นเมืองอันที่ว่าห่างไกลจากอันเจดดากับริยาดอยู่อืม
ขอนแก่นโคราชอุดรสินี่แหม
แม่นเป็นเมืองขานอกคนก็ยังบางครั้งก็ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ว่างั้นเถอะปะ
แต่ว่าทุกคนน่ารักเด้ Welcome
อืมเพิ่นเห็นแต่เอ่ยย่างกับมันก็ว่า welcome welcome นั่นล่ะก็น่ารักอ่ะลูกสาวเอิ้นเราได้หันคนงาม
บ่
คุณแม่ขานี่จ้ะ
ร้อง ร้องเพลง
อ่า <laughs> หล่อน happy เนาะโอ้ยหล่อน
อย่า
happy happy ค่ะอันอันคนน้อยมันก็ happy อืม อันนี้ก็กินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan Jumpa เมือง Taif ค่ะ เซ็นทรัมของเมือง Taif เนาะค่ะเนาะ history อันยาวนานว่างั้นเถอะปะ ถ้าผู้ใดอยากมาก็ ลองมาดูค่ะน่าเที่ยวน่าอยู่ อากาศดีค่ะ คนก็นิสัยดี อาหารก็แซ่บเด้อค่ะเด้ออาหารเอเชียก็เยอะแยะค่ะ อาหารอาหรับก็เยอะแยะ น้ำปั่นผลไม้นี่เยอะมาก สงสัยคนคนทางนี้เพิ่นชอบกินพวกอัน น้ำปั่นเยอะค่ะ มีมีร้านขายเยอะมากอ่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพ้อกันนั้นคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่มาติดตามเอยค่ะ สวัสดีค่ะ จาก Saudi-Arabië ค่ะ เมือง Taif